เดี๋ยววันนี้เราจะไปทานข้าวหมูแดงสีมรกตนะครับ เป็นร้านดังมากๆ ตอนนี้กำลังเดินออกจากร้านผมเองนะครับ เป็นร้านนี้ก็น่ารักดีนะทำใหม่ <laughs> น่ารักดี หัวหัว ถ้าเกิดพูดถึงข้าวหมูแดงเนี่ยในวงการข้าวหมูแดงเนี่ย จะไม่พูดถึงร้านนี้ไม่ได้เลยเพราะว่ามีประวัติยาวนานมากแล้วก็รสชาติเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นเอกลักษณ์มากทั้งน้ำราดแล้วก็ความกรอบของหมูกรอบแล้วก็หมูแดง โดยเฉพาะที่พิเศษสุดคือเมนูพิเศษนะครับ มันจะไม่ใช่เป็นข้าวหมูกรอบหมูแดงธรรมดามันจะเป็นหมู คล้ายๆกับเป็นชิ้นใหญ่ๆเป็นแผ่นๆเหมือนกับหมูที่เราไปกินสเต็กเลยแต่มันจะอิ่มมากผมเคยทานชานละประมาณ น่าจะ80-90นะแต่แบบโอ้โหอิ่มเกินเดี๋ยวนี้ลองไปกินกันแต่เชื่อว่าร้านนี้คนรู้จักกันเยอะมากตอนหลังนี่แบบเขาทำแบบ Delivery ก็ Line Man ในพวกเนี้ยวงใน เนี่ยมาส่งกันตลอดทำเป็นโอ้โหหลายร้อยห่อเตรียมไว้ แต่ผมเชื่อว่ากินที่ร้านอร่อยกว่า นี่หอยทอดตระกูลคุณเจริญเก่าไง ทรงวาดข้างเผยอิงอ่ะ เนี่ยแดงหอยทอดเนี่ย ที่เป็นตระกูลของ คุณเจริญอ่ะ ถึงแล้วถึงแล้ว นี่สีมรกตสีมรกต โอ้โหนี่เขาเปิดในห้องแน่เลย อ๋อนี่เชงซิมอี เอามาเลย เอาข้าวหมูแดงใส่ไข่2 จาน เอาใส่ทุกอย่างเลยครับผมทุกอย่าง ถ้าเกิดเป็นแบบพิเศษเห็นไหมพิเศษจะเป็นแบบเป็นเนื้อสเต็กอะจานหนึ่ง120ผมนี่ขึ้นมาเยอะแล้วเมื่อก่อนกิน80เห็นไหม แบบพิเศษอะ120กับ130เป็นพิธีพอไม่ชอบเยอะสุดยอด ไข่ต้มยางมะตูม กินตั้งแต่อยู่ป.5 ป.5 ก็อายุประมาณ10 11 ขวบ ที่ชอบคือว่าเนี่ยหมูกรอบเขาแบบ กรอบหมูเขาจะสดมากหมูแดงเขาก็แบบเจอน้ำนี่แบบมันเข้ากันไปหมดเลยมันไม่เหมือนร้านอื่นนะ กินได้เรื่อยๆ นะครับกุนเชียง ไข่ต้มน้ำราด ข้าวดีมากจริงๆแล้วจะมีพวกน้ำแกงเป็ดตุ๋นมะนาวดองแล้วก็ ต้มมะระกระดูกหมู แต่ไม่รู้หมดยัง ให้หมดเดี๋ยวสั่งมาอันนี้คือธรรมดาถ้าเกิดพิเศษมันจะเป็น หมูชิ้นใหญ่มากๆเลยกินได้แบบ กินแทบไม่หมด เหมือนพวกกินสเต็กเลยร้านนี้คนมาถ่ายบ่อยแล้วเพราะฉะนั้นผมก็พูดในแนวแบบว่า เขามีประวัติยังไงมาแล้วก็รสชาติเป็นยังไงนะครับมันก็เป็นที่ถูกปาก เนี่ยจัดส่ง Delivery ทำแทบไม่ทันบางทีมา100 ห่อ200 ห่อ จัดงานไปกินทีทั้งบริษัทเลยเขาทำไม่ทันแต่ผมเคยกินนะผมว่ากินร้านอร่อยกว่าส่งไปเหมือนกับว่า เขาอาจจะเตรียมข้าวไว้ก่อนมันเลยดูแห้งไปหน่อยทุกอย่างมันดูแห้งๆกินที่ร้านมันร้อนๆ ต้องเดินมากิน หมูกรอบหมูกรอบมันไม่ได้แบบว่ากรอบแบบกรอบสุดๆแต่ว่า มันละมุนลิ้นอ่ะไม่รู้พูดยังไง มันไม่เลี่ยนอ่ะ แล้วก็น้ำผมว่าน้ำเขาเป็นทีเด็ดน้ำเขาอร่อย เป็นร้านข้าวหมูแดงที่ ขายดีที่สุดในชีวิตผมที่เคยเห็นมาเพราะว่ามัน มาไม่ทัน คนซื้อเยอะ คนขายก็แบบเนี่ยเห็นตั้งแต่เขาแบบ วัยรุ่นเหมือนผมเนี่ยตอนนี้เขาก็อายุไปเหมือนกันเนี่ยคนที่หั่นอยู่เนี่ยที่ใส่เสื้อดำอ่ะแต่ก่อนเขาหล่อมากนะตอนนี้มีผมหน้าเหมือนกับโดโดยุทธพิชัยชาญเลขาโดโดหล่อมากเลยแต่บางทีเรามาบ่ายสองเราไม่ทันหรอกมันจะหมดก่อน อีกอย่างนึงคือว่ารสชาติเขานิ่งมากเลยกินมากี่ปีก็รสชาติอย่างนี้เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน ซื้อกลับบ้านฝากป้ามาคนละห่อ นะฮะแต่ว่ากินที่นี่อร่อยกว่าเชื่อผม หมดแล้วนะครับ ลองทายดูว่าเท่าไหร่ราคาถือว่าไม่แพงเลยกับยุคนี้อิ่มด้วย จานละ55 บาทพร้อมไข่ถ้าเกิดเราไม่เอาไข่ก็45 บาท ถือว่าอิ่มเป็นราคาที่ให้แบบอร่อยด้วยขายดีด้วยราคากินได้ นะครับไม่แพงเลยขอบคุณครับ วันนี้พอดีไม่ได้สั่ง เป็ดตุ๋นมะนาวดองกับ มะระกระดูกหมูเอาไว้เดี๋ยวคราวหน้ามีโอกาสจะพามากินกินคู่กับหมูแดงมันจะแบบตัดกันดี